วิธีโอนเงินกลับไทย เข้าสู่แอป Hanpass และกดไปที่โอนเงินต่างประเทศ กดเลือกบัญชีที่ต้องการใช้ส่งเงิน โดยสามารถเลือกใช้บัญชีธนาคารที่ท่านผูกไว้ หรือเลือกจาก Hanpass Wallet จากนั้นกดเลือกวิธีรับเงินปลายทาง แล้วกดเลือก Bank Transfer หรือ Cash Pickup จากนั้นกดเลือกประเทศปลายทางที่รับเงิน กรอกข้อมูลบัญชีผู้รับเงินให้ถูกต้อง ตรวจสอบข้อมูลบัญชีผู้รับปลายทางให้ถูกต้องก่อนกดตกลง กดรหัสพินในการโอนหกหลักเพื่อยืนยันการทำรายการโอนเงิน ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการทำรายการโอนเงินของท่านได้ที่หน้าประวัติการใช้งาน